อันนี้เป็นพันธุ์ไอโกะเหมือนกัน มินิ ลูกเล็กเนี่ย เมล็ดซองมีแค่ 20 เมล็ดเนี่ย งอกกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 ต้นมั้ง ดูข้างในจะมีต้นกล้าเล็กๆ แต่ไม่ทิ้งนะ จะเอาหมด เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ย จากซองนี้แพง เป็นเงินไทยก็ 250 บาท แพงเหมือนกัน แพงน่าดูเลย ค่ะ ชุดนี้กล่องแดงก็จะเป็นพันธุ์ไอโกะ ไอโกะเก็บเมล็ดพันธุ์เอง ลูกเขาจะโต เวลาเอาออกก็เอามาแยก ก็นวดดินก่อน ดันดินขึ้นมา ใช้ไม้ก็ได้ ไม้ช่วยก็ได้ แต่มะเขือเทศเป็นไร ติดง่าย ง่ายมาก ต้นเล็กแยกไว้ก่อน จะเอาต้นโตๆออกมาก่อน ใช้เซต 25 อันนี้ต้นผอม เอาไว้ก่อน อันนี้ต้นโตแล้ว เซตนี้ 25 ก็ 50 ต้น ปลูกเป็นสวนเลยแหละนะ ความจริงถ้าจะย้ายต้นกล้าไซส์ขนาดนี้ มันความเสี่ยงมันสูงแบบเนี้ย แต่แบบนี้โอเค ไม่มีปัญหา ใบเลี้ยงแล้วก็ใบจริงมาสองใบก็โอเค เคยแยกอยู่ ได้แล้ว 50 ต้น 50 กระบอก เดี๋ยวให้น้ำ อันที่ขาวๆที่เห็นมันเป็นแคลเซียมนะ เป็นวิตามิน ก็ประมาณวิตามินแล้วก็ปุ๋ยนั่นแหละ เดี๋ยวพอรดไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยละลายเนี่ย ละลายให้ต้นกล้า เมื่อกี้ลองเหน็บสอง จะไปปลูกสองดู อันนี้เป็นไอโกะจะเอาปลูกเอง เมื่อกี้50ต้นแยกให้น้องเขา น้องคนไทยเขาจะเอาไปปลูก อันนี้มันเหลือจะไว้สำรอง เลือกเอาต้นกล้าเล็กๆออกเลย ลองปลูกดูเนาะ เป็นเมล็ดพันธุ์เก็บเองนะ ปีที่แล้วก็เก็บเองแล้วก็ลองเพาะว่ามันงอกไหมงอก แต่ว่ายังไม่เห็นผลผลิต เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก่อน